อัดอย่างเนี้ย เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็อยู่ผม SITV นะครับ อยู่กันในเกม Minecraft PE นะครับ ก็ วันนี้ก็อยู่กันเช่นเคยนะ EP ที่ 3 นะฮะก็ตอนนี้ก็ ตอนกลางคืนนะครับ ขอนอนแป๊บหนึ่งนะครับ ก็นะครับหลังจาก part ที่แล้วก็ไม่ได้เล่นอะไรเลยนะครับ ไม่ได้เล่นอะไรเลยนะครับผม ก็ มาเราจะมากลับมาเล่นกันนะครับ นะ ผมงงหมดแล้วเนี่ยครับไอ้ texture pack เนี่ย นะครับว่าเป็น texture pack การ์ตูนนะฮะก็งง โอ้ยเสียงแม่งเสียงขาแมงมุม โอ้ยตกใจ เป่าเสียงก่อนนะครับโอเค ก็ แมงมุมโหหน้ามึงเป็นไร โอ้โห เชี่ยกระโดดเลยเปล่า โอเคนะครับก็ part ที่แล้วเราก็ได้ทำการตัดขนแกะนะครับ ไปทำเตียงก็นั่นแหละ ต่อจากนั้นก็ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ก็มีมานะครับ เอาแกะหามาเลย นะครับ ก็ เดี๋ยวผมขอตัดไม้ก่อนนะฮะ นี่ stone pickaxe ใช่ไหม นะครับเอ้ย stone นั่นแหละ ขวานไม้นั่นเองนะดูขวานไม้เดี๋ยวทำไมขวานไม้เป็นแบบนี้นะ ไม่ใช่ขวานไม้ขวานหินนะครับ ขวานไม้นี่เปล่า ใช่ฮะ wood หยา wooden wood อะไรก็รู้นะเอ้ย wooden มันมาม่า นะ ก็ขอตัดไม้ให้หน่อยนะครับ เดี๋ยว part นี้เราจะมาลงเหมืองนะครับ หาเหมืองลงนะแล้วก็ค่อยสร้างบ้านนะครับผม โอ้ยเป็นไรนักหนาวะ นะครับ แหลกจังแหลกจัง โอเค นะครับ โอ้ยเป็นไรเนี่ย โอ้ยเป็นไรเนี่ยเดี๋ยว โอเค ไอ้นี่คืออะไรเนี่ย stone sword อ๋อดาบ เอ้ยนี่ดาบเหรอ เอาจริงดิ แล้วนี่อะไร stone pickaxe ฮะ เดี๋ยวอะไรนะ นี่ stone pickaxe เหรอใช่เหรอ แล้วนี่อะไร stone sword เอาเฮ้ย งง ตัดขนแป๊บนึงนะ โอ้โห แกะเขานุ่งกางเกงด้วยเหรอ นะ แม่เฮ้ย แล้วสรุป คืออะไรเนี่ย นี่ stone pickaxe ใช่ไหมครับ หรือผมอ่านผิด ใช่ไหม แล้วนี่อะไรอ่ะ ไอ้นี่ แล้วนี่อะไรอ่ะ ไหนผมลองขุดหินก่อนนะครับ ใช่ขึ้นมานี่ what the fuck เลย นะ เอาใช่จริงด้วย แล้วเนี่ย โอ้โห texture pack อะไรวะ งงหมดเลยนะครับ เดี๋ยว part นี้เราจะมาลงเหมืองกันนะครับ ขอเตรียมของแป๊บหนึ่งนะ นะครับ ก็ โอเค เตรียมของสักนิดสักหน่อยนะ เนื้อซอมบี้ กินสักหน่อยคงไม่เสียหายนะครับ แหม่ติดเชื้อด้วย นะครับ ก็ ไข่ไก่ ไข่ไก่นะครับ ใช้หลักการนี้นะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เอาเชี่ย ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไป เข้าบ้านต่อนะ นะ บ้านเราก็ดูโทรมมากเลยนะครับ อย่าเรียกว่าบ้านเลย เกรงใจ กดตรงนี้นะครับ แล้วก็ฟึบฟึบ เรียบร้อยได้เป็นกล่องนะครับ ได้กล่องก็จะเก็บประตูนะครับ ซีด ต้นโอ๊ก นี่อะไรเนี่ย dark oak นี่อะไร ไม่รู้ นี่อะไรวะ gravel อ่ะ ใช่ไหม นะ ก็ไม่เก่งภาษาอังกฤษจริงๆนะฮะ แทบตก cobblestone นี่อะไรวะ นี่ cobblestone นะ เก็บไปก่อนนะครับ เราไม่ได้ใช้ กรรไกร ไม้ นะ โอเค พร้อมแล้ว แล้วเราก็จะไปเดินเล่นกันนะครับ เดินหาถ้ำ เดินหาถ้ำ โอ้ย แหลกชิบหาย ผมไม่น่าไปปรับภาพให้มันในนั่นเลย นะครับ แหม่ครู ใช่ไหมนี่โคใช่ไหม ใช่นะครับแล้วนี่ดิน ทำไมมันเป็นแบบเนี้ย โอ้โห หาถ้ำยังไงล่ะเนี่ยทีนี้ ไม่เจอถ้ำเลย นะ เห็นอะไรแวบๆนี่ไง นี่ไง โอเคนะขอเตรียมอะไรเล็กๆน้อยๆก่อนนะครับ ดาบ pickaxe torch เดี๋ยวครับ torch แป๊บหนึ่ง นะครับมาให้หมดเลย torch โอเค มาเราพร้อมแล้ว ฟ้าพร้อมไม่พร้อมก็เรื่องของมันนะ ผมพร้อมแล้ว ตกไปน่าจะไม่ถึงตายนะ ก็โอเค เลือดไม่รีด้วยไง นะครับ ก็ ผมขอปรับเป็น นี้นะครับผมจะถนัดมากกว่า นะครับเดี๋ยวแป๊บนึงขอปรับแป๊บ เนี่ยโคตรเกลียดเลยแม่งทำไมช้าแบบเนี้ย นะ ก็ ไอ โอ้ยกูไปกดผิดอีกแล้วเวนนะครับ โอ้ยเชี่ยฝนตกเวรกรรม นะครับเนี่ยปรับแบบนี้จะถนัดกว่านะครับ เจอเหล็กเจอ โอ้ยน่ากลัวไว้ทำ สุดยอด ก็ขอขุดเหล็กก่อนแล้วกันนะครับเพราะจำเป็นสำหรับผมมาก โอเค นี่คิดว่าดาบนะเนี่ยไอเนี่ยถ้าไม่อ่านชื่อ หมื่น นะครับคลิปนี้ก็กระตุกเป็นบางช่วงนะเป็นช่วงๆนะไม่ใช่บางช่วง โอเค นะ ก็หิวก็กินเนื้อซอมบี้ประทังชีวิตไปก่อนนะครับ โอ้ยไม่ติดเชื้อด้วย ครูก็ขุดไปด้วยนะครับ เผื่อเอาไปใช้อะไรเล็กๆน้อยๆ นะ ที่จริงผมควรจะคราฟที่ขุดเหล็กมาเนี่ย แต่ไม่มีเหล็กพอนะครับ โอเค อือหือโคเยอะมาก เยอะมาก เยอะมากเลย นะ กูพูดกี่รอบเนี่ย โอเค นะ โหเยอะชะมัดเลยนะครับ ปักท็อตไว้ด้วย กันซอมบี้เกิด มันเกิดอยู่แล้วแหละ ต่อไปเราจะไปทางถ้ำทางนี้นะครับ เฮ้ยแล้วทำไมมันเป็นหินแบบเนี้ย ไม่รู้ว่าขุดเหล็กก่อน โอ้ย เป็นไรนักหนาวะ เหล็กเยอะ เหล็กเยอะ ชอบ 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 โอเคนะครับ ไปต่อกันเลย เราอย่าเสียเวลา เฮ้ย รู้สึกจะมืดแล้วว่ะ แล้วก็ทางตันแล้วด้วยนะครับ ผมขอ อนุญาตกลับบ้านก่อนหรือกัน กลับไปนอนนะ หรือจะนอนนี่เลย ทุย ไม่ได้เอาเตียงมานอนนี่ เวรแล้วไง มืดแล้ว มืดแล้ว กลับทันไหมเนี่ย บักทอสก่อน โอ้ย แหลกแหลกเชี่ยอะไร กลับบ้าน กลับบ้าน จะกลับบ้าน โอ้โห สงสัยต้องเลาะต้นไม้ตรงนี้ออกแล้วนะครับ ปักระหว่างทางเดินมาเลย กันซอมบี้ บ้านเรานี่เป็นน้ำนะครับ นอนด้วย นอน แม่เตียงนุ่มๆนะครับ คิดถึงจริงๆเลย โอเคนะ ก็ ฝนก็ได้หยุดตกแล้วนะครับ ก็จะทำการเผาคู นะ อันนี้ก็ทิ้งไปเลย นะครับ ก็ ผมขออนุญาตทำเป็นดาบเหล็กเลยแล้วกัน โอเค ดาบเหล็ก นะครับ ก็ดาบเหล็กเป็นไงวะ สโตน ขวานะ ดาบเหล็ก ว้าว ไอรอนซอส เป็นนกแก้วนะครับ ไอรอนซอสเรา นะแล้วก็ขอทำเป็นที่ขุดนะครับ ที่ขุดเหล็กไอ้นี่อะไรขวานนะครับโอ้โหเป็นมือ นี่อะไรเขียว <laughs> เป็นไม้ทาสี นะครับก็นี่ที่ขุดเหล็ก นะค้ามาเลย ได้ที่ขุดเหล็กเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เอาเหล็กไปด้วยนะครับ โอเค ก็ช้าแล้วไปขุดเหมืองกันต่อนะครับ อาจจะเสียเวลามากนะในการเดินในการวิ่งนะครับ ผมว่าผมควรจะหาอาหารก่อนนะครับ นะ ก็แหมเดี๋ยวผมค่อยมาลุ ที่นี่ออกนะเวลามีเวลานะครับ เพราะดูดิไม่เกะกะมากเลย เดินไปไหนมาไหนค่อนข้างที่จะยากลำบากนะทางดีๆมีลงก็ไม่ลงนะครับ แหมแปลกคนชิบหาย เนี่ยผมว่าแล้วมันจะมาต่อกันทางนี้แล้วก็วนกลับไปทางเดิมนะครับ เนี่ย สรุปนี่คือแบบถ้ำนี้มันไม่มีอะไรนะครับ ดูแล้วมันก็วนมาทางเดิมนะ สุดยอดแล้วถ้ำนี้ก็มา ที่ไหนก็ไม่รู้นะครับ ก็สุดยอดเลย นะครับก็ ไม่มีอะไรนะครับ ไม่มีอะไรเลย นะ โอ้ยไม่มีอะไรจริงๆครับ ปัก หินไว้ก่อนนะครับ ก็ทางนี้ทางกลับบ้านนะ นะครับก็รู้สึกว่ามันยังไม่มีอะไรจริงๆนะ ไม่มีอะไรจริงๆนะครับ โอเค ถ้ามันไม่มีอะไรผมก็ น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับเดี๋ยวดูของแป๊บหนึ่งนะ โอเคนะครับน่าจะไม่มีอะไรจริงๆนะ ก็ถ้างั้นผมก็ หาถ้ำใหม่แล้วกัน โอเค ฟึบ ถ้าหายมีดาบเหล็กแล้วสบายใจจริงๆนะรู้สึกว่านี้น่าจะเป็น ถ้ำนะน้ำตกถ้ำ ฮัลโหลมีใครอยู่ไหม มันคงจะมีคนตอบเนาะ นะครับก็เป็นน้ำตกที่สวยงามนะในนี้ก็ไม่มีอะไร นะ แล้วเข้ามาทำไมเนี่ย โอ้ยต้องการหาถ้ำ ต้องการหาถ้ำเข้าใจไหมต้องการถ้ำ แหม่ไม่เจอถ้ำเลย ครูกูเบื่อแล้วไม่เอา เนื้อซอมบี้เผาได้นี่จะเป็นอะไรที่แม่งโคตรแจ่มเลยนะครับ เผาแล้วมากินเนี่ย จะว่าไปแล้วก็เป็นเผากินคนนะกินเนื้อซอมบี้ โอ้เชี่ย กินเนื้อซอมบี้ก่อนนะประทังชีวิต โอเค อิ่มนะครับ กินแล้วอิ่มนะครับ แล้วเดี๋ยวก็หิวต่อนะครับผม แหมไม่มีถ้ำเลยนะ เราไปหาทางอื่นมั่งดีกว่านะครับ12 วิ นะ ก็ แหลกพอสมควรเลยนะครับ หิวอ่ะไม่มีงัวไม่มีอะไรเลยนะครับ นะครับก็เราไปเดินเล่นมาทางนี้มั่งดีกว่า ปักท็อตด้วยเดี๋ยวลงทาง นะครับก็เห็ดก็เก็บไปกินด้วยดีกว่า โอเคในเมื่อไม่มีอะไรกินแล้วนะครับ อ๋อนอกจาก part ที่แล้วที่ผมมาตรงนี้มันก็เป็นทุ่ง หญ้านะครับสวรรณานะครับสวรรณาสวรรณานะครับ โอ้ยไม่มีอะไรให้แดกเลย นะก็เดี๋ยวเราจะมา เฮ้ยไม่เจอถ้ำเลยว่ะไบโอมนี้มันอะไรเนี่ย ก็เดี๋ยวผมขอหา เมล็ดไปปลูกข้าวแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราจะไม่มีอะไรกินกันในช่วง แรกของเกมนะครับ เพราะภารกิจเรายังอีกยาวไกลนะการหา Ender Dragon ครับ หวัดดี หวัดดี นะครับก็ นั่นแหละครับเดี๋ยวเราจะไม่มี อะไรกินนะครับ จะทำฟาร์มไก่ก็ไม่มีนะครับผม ทำอะไรก็ไม่ได้นะครับ อุ้ยเจอถ้ำว่ะ เฮ้ยถ้ำเย็ดเด้ นะครับ เฮ้ยเจอถ้ำว่ะ โอ้ แจ่มเลยฟ้าประทานถ้ำมาให้เรา สุดยอด โหแม่งยอดเลย ยอดเลย อุ้ยเจอเหล็ก เหล็กแล้ว แล้วก็ตันนะครับ ตามเคย เจอเหล็กก็โอเคแล้ว ต้องการเหล็กนะ เจ็บเลยนะครับน่าจะใกล้มืดแล้ว รีบขึ้นไปดีกว่า นะครับผมก็จะ safe หน่อยแล้วกันนะครับ เล่น Minecraft ไม่เป็นไม่เก่งนะครับ ก็ safe หน่อยคงไม่เสียหาย เหล็ก ต้องการเหล็ก นะมืดเดี๋ยวคุณผู้ชมมองไม่เห็นอีกนะครับโอเค โอเค ไปไปไปกลับบ้านกลับบ้าน ต่อตัวแบบเฉยๆเลย จะกลับบ้าน ไม่ต้องการอะไรแล้ว อัดมา19 นาทีแล้ว มันเยอะแล้วจะกลับบ้าน ได้ยินไหมว่าฉันจะกลับบ้านเอ้ย ทำไมต่อไม่ได้ฟะ โอเค นะครับก็ โอเคนะครับถ้ำก็รู้สึกว่าจะโอเคพอให้ขุดอยู่ แล้วตรงนี้อะไรเนี่ย ไม่มีอะไร นะครับ ก็แล้วตรงนี้ล่ะ พอมีอะไรไหม ไม่มีนะครับ เฮ้ยไม่มีอะไรจริงดิ เฮ้ย นะ ก็ คลิปนี้ผมคงต้องลาไปก่อนแล้วนะครับ คือแบบจะลงถ้ำแล้วก็ไม่มีถ้ำนะครับ ก็เสียใจจริงๆนะครับ เดี๋ยวค่อยไปจบคลิปกันที่บ้านเลยดีกว่า แม่จะหาถ้ำไม่มีถ้ำ ฟ้านี่ไม่โคตรแกล้งกวนเลย ขุดเห็ดไปด้วย นะ นะขุดเห็ดเอ้ยไม่ drop เห็ดเลยเหรอ ขุดเห็ดต้องใช้เห็ดนะครับผม มัสลูม มัตตาร์ดเค้ก โอ้โหแม่งกว่าจะ drop มาให้ ยีด นะครับก็ โอเคจะมืดแล้วขอกลับบ้านแล้วกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้ ก็มีเพียงเท่านี้ครับ part นี้นะครับผม ก็เดี๋ยวว่ายน้ำกลับไปเลย นะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะที่เข้ามารับชมนะครับก็ part นี้หาทำไม่เจอนะ part หน้าก็ค่อยหาแล้วกัน ก็ผมไม่ค่อยมีเวลาเล่น Minecraft นะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วบ๊ายบายอย่าลืมกด subscribe แชร์ให้ผมด้วยนะครับ